สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปที่มีประโยชน์กันอีกแล้วนะคะ ก็คือสำหรับหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยลองขับรถดัมเนาะ ก็จะมาให้เรียนรู้กัน เอาไว้เป็นความรู้นะคะ เผื่อสักวันหนึ่งอาจจะไม่ได้ขับรถตู้คอนเทนเนอร์ อาจจะไม่ได้ขับรถตู้ทึบ อาจจะไม่ได้ขับรถ อืม แค่รถหกล้อ หรืออาจจะไปขับรถ ข้อการเกษตร อาจจะไปขับรถดัมดินอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะให้เรียนรู้ไว้เนาะ ก็ คันที่เราขับก็จะเป็นรถพ่วงนะ เราก็จะสอนแบบสองอย่างเลย นะคะ บางคนก็คือขับเทรลเลอร์ ตู้คอนเทนเนอร์ ยังไม่เคยลองขับรถ ดินดัมเลยใช่ไหม เราว่ามีเยอะแหละ ก็คือก่อนอื่นมองหาตัวนี้ก่อนเลยนะคะ ตัวปั่นเพลาดัมนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ ตัวนี้ เป็นตัวปั่นเพลาดัมเป็นตัวกดปั่น พี ที โอ เอ่อ เป็นเกียร์ฝากนะคะ ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้คล้ายๆกันนะ แต่ว่าไม่ใช่นะ ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน ล้อหลังนะคะ มี on off เราใช้ตัวนี้นะ เป็นตัวยกดัมตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัว ยกดัมนะคะ สำหรับแม่ลูกจะมีสองอัน มีสองอันไม่ใช่ แม่อันหนึ่งลูกอันหนึ่งนะคะ วิธีการใช้ก็คือ ตัวใน อ่า ตัวนอกก่อน ตัวนอกเป็นตัวยกดัมลงดัมนะคะ ตัวในเป็นตัวแบ่งน้ำมันไปตัวลูกนะคะ จำ จำอย่างนี้เนาะ จะได้ไม่งงนะคะ ถ้าเป็นสิบล้อจะมีแค่อันเดียว เป็นตัวยกดัมลงดัมไม่มีตัวแบ่งน้ำมันจากแม่ไปลูกนะคะ แล้ว วิธีการยกดัมก็คือ อ่ะ เกียร์ต้องเป็นเกียร์ว่าง อันดับแรก เบรกมือยกขึ้นนะคะ แล้วก็ นี่ต้องมาที่ตัวนี้ก่อนนะคะ สำหรับการยกตัวลูกก็คือยกสองตัวนี้ขึ้นมาให้สุดเลยยกขึ้นมาให้สุดนะคะ ยกขึ้นมาให้สุดก่อน แล้วก็ค่อยๆ ค่อยมาเหยียบคลัตช์ตัวนี้ เหยียบคลัตช์เสร็จ แล้วก็กด พี ที โอ ตัวปั่นดัมตัวนี้กดลงไป กดลงไปเสร็จนะคะ แล้วก็ ค่อยๆปล่อยคลัตช์ตัวนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ ค่อยๆเหยียบคันเร่งตัวนี้ลงไป ขณะยกดัมเกียร์ต้องเป็นเกียร์ว่างนะคะ ไม่ต้องใส่เกียร์อะไรนะคะ เป็นเกียร์ว่าง เบรกมือยังไม่เอาลงเนาะ ยกขึ้นไปให้พอก่อน แล้วก็ถ้าเกิดบอกว่า อ่ายกแค่นี้พอ ยกแค่นี้เดียวพอ ก็เหยียบคลัตช์ ปลด เกียร์ฝากออก ปลด พี ที โอ ออก ปลดเกียร์ปั่นดั๊มออก แล้วแต่คนจะเรียกนะคะ ตัวนี้ แต่ละคนจะเรียกไม่เหมือนกันเนาะ ภาษารถบรรทุก อ่า แล้วถ้าเกิดจะ รอให้ของไหลลงมาก่อน อย่างเงี้ย เพราะว่า ของบางอย่างมันลงช้าใช่ไหม เราจะยกขึ้นอีก แล้วก็ เหยียบคลัตช์นะคะ แล้วก็ กดตัวนี้ พี ที โอ ตัวปั่นเพลาดัมนี้นะคะ ตัวปั่นดัมกดลงไป แล้วก็เหยียบคันเร่งขึ้นมา อ่า สำหรับตัวลูกนะ ก็คือแล้วถ้าเกิดเราจะเดินหน้าใช่ไหม เดินหน้าแล้วก็ คือยกดัมพอแล้วล่ะ แล้วก็มาเหยียบคลัตช์ก่อน แล้วก็ปลดตัวนี้นะคะ ปลดตัวนี้ออก พอปลดตัวนี้เสร็จออกปุ๊บ แล้วก็มาเหยียบคลัตช์อีกทีหนึ่งใส่เกียร์หนึ่งเดินหน้านะคะ ใส่เกียร์หนึ่งเดินหน้า เอาเบรกมือลง แล้วก็เหยียบคันเร่ง ค่อยๆเดินหน้าไป ตัวนี้ตัวนี้ยังยกอยู่นะ สองตัวนี้ยังยกอยู่ เดินหน้าไป แล้วถ้าเกิด จะยกขึ้นอีก หรือว่า ของหมดแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็คือทำทำ step เนี้ยที่สอนเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วถ้าเกิดของหมดแล้ว จะลงลงดัมใช่ไหม นะตอนนี้คือของหมดแล้วแหละ จะลงดัมก็คือลงตัวนอกก่อน ตัวนอกเป็นตัวยกดัมลงดัมกดตัวนอกลงให้สุด แล้วก็มากดตัวในลงอีกครั้งตัวแบ่งน้ำมันลงตามนะคะ แค่นี้ก็เดินหน้าไป แล้วก็ไปถอดลูกวางไว้นะคะ ถอดลูกวางไว้เสร็จ แล้วก็จะมา ดัมตัวแม่ แล้วก็ถอยเข้าช่องเหมือนเดิม ถอยเข้าช่องเหมือนเดิม คราวนี้ ถอยเสร็จปุ๊บ จะยกดัมและ เกียร์ปลดเป็นเกียร์ว่าง เบรกมือ ดึงขึ้น เหยียบคลัตช์ ตัวนี้ กด เอ้ย <laughs> ไม่สอนข้ามขั้นตอนละ เอาตัวแม่ใหม่นะ ตัวแม่ใหม่อีกรอบหนึ่งปลดเป็นเกียร์ว่าง ดึงเบรกมือ แล้วก็ดึงตัวนอก ตัวเดียวนะคะ ดึงขึ้น แล้วก็มาเหยียบคลัตช์ แล้วก็มากดตัวนี้ เหยียบคลัตช์ค้างไว้ แล้วก็กดตัวนี้ แล้วก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์ แล้วก็เหยียบคันเร่ง ขึ้น ดัมตัวแม่นะคะ ขึ้นไปเสร็จปุ๊บ เทของหมดแล้ว อ่ะ ขึ้นไปเสร็จ ขึ้นแค่ครึ่งเดียวก่อน หรือว่าขึ้นสุดเลยอะไรเงี้ย ก็ ขึ้นเสร็จแล้วปุ๊บ เหยียบคลัตช์กดตัวนี้ กด พี ที โอ ออก นะคะ กดออกแล้ว จะเดินหน้า เหยียบคลัตช์ เหยียบคลัตช์ใส่เกียร์หนึ่ง เดินหน้า ปลดเกียร์ ปลด เบรกมือลง เหยียบคันเร่ง นะคะ ตัวนี้ยังยกค้างไว้นะ ตัวนอก ตัวนอกสุดยังยกค้างไว้ เดินหน้าไป เดินหน้าไป แล้วถ้าจะตบฝาท้ายก็คือเดินหน้าแรงๆ เดินหน้าไปปื๊ด แล้วก็เบรกจึ๊ก แล้วฝาท้ายมันก็จะตบดังปั้ง อันนี้ คือวิธีการตบฝาท้ายนะ แล้วถ้าเกิดจะลงดัมตบฝาท้ายเสร็จเรียบร้อยของหมดแล้วนะคะ จะลงดัมก็คือ เอาตัวนี้ลงเลย ลง ก็คือเวลาเราจะลงดัมก็คือเราก็ต้องปลด ปลดเกียร์เป็นเกียร์ว่างแล้วดึงเบรกมือแล้วก็ลงดัมให้สนิทนะคะ อันนี้ ก็ไม่มีอะไรยากเนาะ ถ้าเกิดใครงงตรงไหนก็ถามเรานะคะ เราจะอธิบายทีละตัวละกัน เราจะอธิบายแบบว่าให้จำไว้เนาะ ก็คือ ก่อนขึ้นดัมลงดัมทุกครั้งเกียร์ให้ปลดเป็นเกียร์ว่าง เบรกมืออย่าลืมดึงขึ้นนะคะ เพราะว่าบางทีเราต้องดัมใต้หลังคาไง ถ้าเกิดเรายังคาเกียร์เป็นเกียร์หนึ่งอยู่ ขณะที่เราขึ้นดัม มันก็จะเดินหน้าไปด้วย เพราะฉะนั้นเราปลดเป็นเกียร์ว่าง ไว้ดึงเบรกมือขึ้นเพื่อความปลอดภัยดีกว่านะคะ แล้วก็เวลาเราจะเดินหน้าอย่าลืมปลด พี ที โอ ออก เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ปลด พี ที โอ ออก เวลาเราใส่เกียร์เดินหน้าเกียร์หนึ่งหรือว่าเกียร์ถอยหลัง มันก็จะ ดัมมันก็จะขึ้นตามที่เราเดินหน้าตามที่เราเหยียบคันเร่งด้วย เพราะฉะนั้นเวลาใส่เกียร์ตัวนี้ ก็อย่าลืมปลด เกียร์ฝากนะคะ เวลา ขึ้นดัมก็อย่าลืมปลดเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ว่าง แล้วก็ เบรกมือก็อย่าลืมนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับถ้าใครงงอะไรแล้วสองตัวนี้ วิธีการยก ก็คือแค่จำไว้แค่นี้แหละ แนวแนวคิดในการจำของเราของพิมพ์นะคะ ก็คือ ตัวตัวนอกสุดเป็นตัว แบ่งน้ำมันไอตัวนอกสุดเป็นตัวยกดั๊มลงดั๊ม ทั้งแม่ทั้งลูก ตัวในเป็นตัวแบ่งน้ำมันจากตัวแม่ไปตัวลูก อืม แล้วเวลาถ้าเกิดบางคน ที่ว่ายังยกสองตัวไม่เป็นเห็นเขายกพร้อมกันสองตัวได้ใช่ไหมก็คือ ยก ตัวแม่เอ่อยกตัวลูกก่อน ยกทั้งสองอัน ยกให้สุดนะคะ แล้วก็เอาตัวแบ่งน้ำมันลง เหลือตัวนอกไว้ แล้วก็ยกตัวแม่ขึ้น อืม งงไหม เวลาคือเวลาฝนตกๆอ่ะ จะ เขาจะยกให้ดัมมันคาครึ่งครึ่งหนึ่งไว้ หรือไม่ก็ตัวลูกยกสุดตัวตัวแม่ ยังไม่ถอดก็สามารถยกได้อะไรเงี้ย คือยกเวลารถเปล่าเวลา เอ่อ ให้น้ำมันออกจากกระบะอย่างเงี้ย ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวแบ่งน้ำมัน ตัวนี้จะเป็นตัวยกดัมลงดัมนะคะ อืม ถ้าเกิดเราไม่เอาตัวนี้ลงใช่ไหม เอาตัวนี้ค้างไว้ ดัมก็จะไม่ลง เอาตัวนี้ลง ยกตัวนี้ ตัวนี้ยังค้างอยู่ ก็จะสามารถยกตัวแม่ได้ต่อนะคะ ก็ มีเท่านี้เนาะ ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันค่ะ ถ้าเกิดคลิปนี้เป็นคลิปดีนะคะ ก็ฝากกด ให้กำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ